ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีกุมนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึง ห้า ธันวาคม เป็นสัปดาห์ที่ดาวมีการขยับโยกย้ายถึงสามดวงด้วยกัน นับตั้งแต่ดาวศุกร์นะครับย้ายในวันที่สามธันวาคมแล้วพอมาวันที่สี่ก็ดาวอังคารกับดาวพุธก็ย้ายตาม ซึ่งนะครับชาวลัคนาราศีกุมนั้นคุณยังคงมีดาวพฤหัสหรือจูปีเตอร์ ดาวศุภเคราะห์ใหญ่ประธานแห่งศุภเคราะห์ทับลัคนาอยู่ได้องค์เกณฑ์นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์ ก็ยังเป็นอะไรที่ดีที่เด่นของชาวลัคนาราศีกุมนะครับวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสการเงินการทองก็แฮปปี้ นะ ดาวพฤหัสนี่แหละ เพราะว่าดาวพฤหัสมาจากเรือนการเงินแล้วก็มาจากเรือนลาภะมาทับลัคนาราศีกุมเป็นไปได้ว่าจะมีโอกาสและมีโชคดีต่างๆเข้ามา กุมก็เสี่ยงโชคให้บ้างสินะครับเผื่อจะมีโอกาสได้โชคดวงโชคดีอะไรก็ว่ากันไปนะ และในสัปดาห์หน้านะครับเป็นสัปดาห์ที่อาจจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆในเรื่องของงาน ที่อาจจะเอามาทำเป็นเงินเป็นทองได้และความโชคดีที่ซินแสหมิงอธิบายให้ฟังตรงนี้ นะครับดาวพฤหัสนั่นแหละบันดาลให้เกิดความสำเร็จงานอะไรก็ตามที่เอ่อออกไปในแนวทางของดาวพฤหัสครูบาอาจารย์งานที่เกี่ยวกับด้านการติวเตอร์การแนะนำคนต่างๆถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุม นะครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีกุมอีกเช่นกันนะดาวอังคารก็จะย้ายมาลอยกลางฟ้า นะครับซึ่งมาอยู่กับดาวอาทิตย์จริงๆต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยไอ้ดาวอังคารตรงเนี้ย นะมันเป็นเกษตราธิบดีมันน่าจะมีอะไรดีๆบางอย่างในเรื่องของงานเข้ามาหรืองานที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้ นะครับซึ่งดาวทั้งสองดวงต่างก็ลอยกลางฟ้าชาวลัคนาราศีกุมอยู่ก็คือดาวอังคารและดาวอาทิตย์นะนะนะครับ จันทร์อังคารเรื่อยๆนะครับคนโสดอาจจะมีเรื่องรักๆเข้ามาหรืออาจจะไปแอบชอบใครเข้าก็ได้นะวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เป็นสามวันที่ดีมากแฮปปี้มีโชคดีในเรื่องการเงินการทองหลายสิ่งหลายอย่างลงตัวและเสาร์กับอาทิตย์ก็เป็นเสาร์กับอาทิตย์ที่คุณสบายใจ นะครับน่าจะมีไอเดียอะไรต่างๆที่ดีๆเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเพราะดูในแง่มุมไหนพฤหัสก็ยังให้คุณอย่างเต็มที่นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักดาวเจ้าเรือนความรักโคจรอยู่ในเรือนการงานคู่จะคู่ครองหรือเพศตรงข้ามจะนำโชคดีมาให้ในเรื่องของการงาน หรือลู่ทางหรือโอกาสต่างๆแต่พยายามสื่อสารกัน ด้วย มิตรไมตรีที่ดีนะคือการที่เขาเอางานมาให้มันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ก็ระวังจะมีปากเสียงกันเพราะเรื่องงานด้วยเหมือนกันเพราะว่าอังคารเองก็ไปอยู่กับอาทิตย์ก็คงต้องติงและเตือนชาวกุมไว้แบบนี้แต่ยังไงก็แล้วแต่คู่น่าจะนำโชคดีต่างๆมาให้นะครับคนโสดก็เหมือนกันเพศตรงข้ามน่าจะนำอะไรที่ดีๆมาให้คุณหมายความว่ารู้จักกันแล้วเออมันมีที่อะไรดีๆมีอะไรที่ดีๆตามมาก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดี สวัสดีนะครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี